ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะพ่อพ่อแม่แม่
ยังอยู่ด้วยกันยังไม่ไปไหนสิหน้าจอช่อ่ง8อะเราดูกันได้ทุกเช้าทุกบ่าย
ใช ใช่เราจะไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนค่ะยกเว้นบางอย่างในร่างกายของเรามันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลายคนเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งแชร์เองก็เป็นก่อนหน้านี้
ทำไมจ๊ะ
ผมร่วง
โอ้พี่ก็เป็น
จริงหลังๆรู้สึกว่าการสระผมแต่ละทีใจหายอย่างท่อน้ำทิ้งจะมีผมเยอะมากแต่ว่าโอเคแชร์มีเคล็ดลับพี่อู๋มีเคล็ดลับ
ถูก
ก็เลยอยากบอกเคล็ดลับนี้ต่อพ่อพ่อแม่แม่ด้วยเพราะว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาระดับโลกรู้จักผมร่วงเป็นหย่อมๆละก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่มีข่าวดังๆอันนี้เป็นปัญหาที่ไม่อยากให้ใครเจอเลยนะ
คือพอคนที่ผมร่วงผมบางเนี่ย
อืม
มันไม่มั่นใจ
ใช่
ใครพูดใครแซวอะไรมันก็เคืองไปหมดอะ
ใช่ใช่
แล้วเราจะไปแก้ปัญหากันยังไงใครเขาอยากเป็นกันล่ะคุณเนาะ
เออ
บ้านเราเมืองร้อนอันนี้เรารู้แต่ไม่รู้ว่าโลกจะรู้ไหมเราร้อนอะ
ค่ะ เออจริง
พอร้อนปุ๊บมลพิษมันเยอะมลภาวะมันแยะ
ใช่
ผมมันตัวมันไหนจะเรื่องฮอร์โมน
ใช่
ไหนจะเป็นนู่นเป็นนี่ที่หาสาเหตุกันไม่เจอ
เพราะฉะนั้นเรามาจบทุกปัญหาเส้นผมภายใน 4 สัปดาห์ค่ะกับแบรนด์ Revive
ถูกต้อง
เขาเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากแล้วบอกเลยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมมาอย่างยาวนานแนะนำตัวแรกค่ะให้กล้องเข้ามาใกล้ๆตัวนี้นะนี่ที่บอกว่าแถมฟรีแถมฟรีนี่เป็นยาสระผมนะคะชื่อว่า Revive Advanced Anti Hair Loss ค่ะไว้ทำความสะอาดเส้นผมนำนวัตกรรม micellar จากสวิตเซอร์แลนด์สระผมสะอาดกว่าเดิมลดปัญหาผมหลุดร่วงช่วยให้ผมเกิดใหม่แข็งแรงแล้วก็บำรุงผมให้ชุ่มชื่นขึ้นด้วยค่ะ
ต่อมาครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะขวดสีเงินนี่เลยครับ
ค่ะ
Revive Energizing Scalp Serum ครับหรือว่าขวดสีเงินนี่แหละช่วยลดการขาดหลุดร่วงทำให้ผมเกิดขึ้นใหม่เส้นผมดูสุขภาพดีจากคนจรดปลายครับ
ว้าวว้าวรวมถึงขวดสีดำที่เห็นหน้าจอนี้นะจ๊ะบอกเลยว่าดีจริงๆเป็น Revive Thickening Hair Serum หรือว่าขวดดำเนี่ยจำง่ายๆบำรุงเส้นผมที่งอกใหม่ให้หนาขึ้นดกดำขึ้นแข็งแรงขึ้นและปกป้องจากมลภาวะได้อีกด้วยค่ะเริ่มจากของที่เราแถมให้ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ
นี่
แชมพูทำความสะอาดเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะ
ครับผม
เราทำความสะอาดด้วยขวดเดียวจบเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าใครที่มีปัญหาผมมันหนังศีรษะแห้งได้หมดเลยนะคะบำรุงอย่างล้ำลึกต่อไปและแน่นอนเวลาเราใช้เราจะใช้ควบคู่กันเริ่มต้นจากขวดสีเงินก่อนนะพี่อุขา
ครับ ครับผม
พ่อพ่อแม่แม่จ๋าขวดนี้เลยเพราะเขาเป็นหัวปั๊มค่ะวิธีการคือหมุน นี่หมุนแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวแชร์จะปั๊มให้ดูกดตรงนี้ค่ะพ่อขาแม่ขากดปึ้งเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้ววิธีการก็จะหยดเซรั่มลงไปในจุดที่เรามีปัญหาแบบนี้นะคะไม่ต้องหยดเยอะเพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ
และต่อมาก็คือขวดสีดำเนี่ยครับหมุนขึ้นมาแล้วก็เนี่ยฮะ
ใช่
ตัวเซรั่มเขาจะขึ้นมาเลย
เข้มข้นมาก
ใช่ และกลิ่นหอมมาก
กลิ่นดีละมุนมาก
กลิ่นหอมมากครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้ววิธีการใช้ก็มันติดขึ้นมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็กดปั๊มตรงจุดที่เราอยากจะใส่ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วนวดนิดนึง
ใช่ คุณผู้ชายจะมีปัญหากลางศีรษะ
ใช่ เรียกว่าอะไรนะไข่ดาว
ไข่ดาว
ก็นวดนวดครึ่งๆนิดเดียว แล้วก็แค่นั้นนะพอครับคุณผู้ชมครับ
ใช้ขวดดำเสร็จก็เป่าผมให้แห้งค่ะ เห็นไหมเซ็ตผมได้แล้วก็ออกไปทำงานได้เลยค่ะ รวดเร็วมาก
ถูกต้องครับใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที แล้วแน่นอนครับเขามีผลงานวิจัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับการันตีจากบริษัทชั้นนำระดับโลก Spin Control Asia จำกัดด้วย
ว้าว
แล้วสินค้ายอดนิยมขนาดนี้ครับผู้ใช้จริงกันทั่วประเทศ
อืม
คนหัวล้านเนี่ยผมขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว
ใช
แล้วใช้เป็นล้านล้านหัวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับการันตีได้เลยนี่ฮะมั่นใจใช้แล้วเห็นผมฮะ
่ ใช่ ภายใน4 สัปดาห์ยอดนิยมจริงๆ วันนี้เราจะเชิญคนที่เคยใช้จริง
ถูกต้อง
มีปัญหาแบบเหมือนกับพ่อๆทางบ้านเลยค่ะ คือผมล้านหัวเถิกขึ้นไป แล้วก็มีปัญหาตรงกลางศีรษะด้วย เขาคือใคร ต้อนรับเลยค่ะ คุณโอค่ะ
สวัสดีครับคุณโอคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สัวัสดีค
บ
ะ
รับ
เชิญเลยครับผม
คือที่เมื่อกี้แชร์เกินไปเหมือนคนละคนกับตอนนี้เลยเนาะ ตอนนี้ผมดกดำมาก
<chuckles> มั่นใจครับ
มั่นใจแล้ว
ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะพี่โอ
ก็คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับคือตัวเองเนี่ยผมเส้นเล็กอยู่แล้วแล้วก็
เส้นเล็กเนาะ
บางด้วยแล้วตรงเนี้ยคือเถิกเลย
จริงจริง เถิกเลยเนาะ
ครับ แล้วก็ตรงกลางกระหม่อมนี่คือบางมากครับแล้วก็ผมก็หลุดร่วงง่ายนะครับ
เหรอคะ ค่ะ
อย่างเวลาแบบว่านอนแล้วตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับคือ เส้นผมเนี่ยเต็มหมอนเลย
ติดหมอนเลย
โอ้ย
ใช่ครับผม
โอ
ใจหา
้
แล้วก็เวลาอย่างสระผมใช่ไหมครับ
ยเนาะ
ก้มไปดูตรงท่อน้ำทิ้งอะครับไปอุดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตรงตะแกรงนั่นนะ
ใช่ครับผมคือเต็ม
โอ้ยพี่ต้องโกยมากี่วันโกยอ่ะ
ก็คือตอนแรกแบบเอะใจเว้ยทำไมน้ำมันไม่ค่อยลงอะอะไรอย่างเงี้ยพอไปดูตรงนั้นแบบโอ้โหแบบเต็มเลย
โอ้โห
แล้วผมเราคนเดียวเนาะเราใช้ชีวิตคนเดียว
ครับก็เลยแบบ เพราะผมใช่ครับบางทีจะหยิบเนี่ยคือติดมือเลย
โอ้ติดมือเลย
ว้ายคือร่วงติดมือเลย
ครับ ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะคุณโอ๋นี่ยังหนุ่มยังแน่นทำไมผมร่วงเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
52ครับผม
52
อาชีพคือ
ครับ
อาชีพอะไร
เป็นพนักงานบัญชีครับทำเกี่ยวกับบัญชีก็เครียดอยู่แล้ว
อ๋อ
เครียดอยู่แล้วเนาะแล้วเป็นเพราะความเครียดอย่างเดียวไหมคะหรืออย่างอื่นด้วย
ใช่ เป็นกรรมพันธุ์ด้วยก็คือตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อเลยอะครับ
อ๋อเหรอ ค่ะจะบอกว่าพี่โอ๋เนี่ยอายุ52ถ้าบุคคลทั่วไปนะอาจจะดูแก่แล้วแต่พอมีผมอะผมขึ้นมาดูหนุ่มเลยเนาะ
เฮ้ยหน้าเด็กนะ หน้าเด็กหน้าเด็ก
ครับผม
คือตอนที่มีปัญหาหนักๆเราใช้วิธีอะไรในการแก้ปัญหาก่อน
ตอนแรกเลยครับก็คือใส่หมวกครับแต่ว่าเราจะใส่ทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะเราทำงาน
บ้านเราเมืองร้อนอีกแล้วหน้าที่การงานพี่จะใส่หมวกเข้าออฟฟิศทุกวันได้ไงเนาะ
ใช่ครับเพราะบ้านเราอย่างที่บอกว่าเมืองร้อนใส่ไปแล้วก็มันก็อับก็ชื้นเสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราอีก
แล้วยังไง
ครับแล้วก็บางทีก็เปลี่ยนไปก็คือไปใช้เป็นผงดำๆนะ
พี่ทำไง
อ๋อ
ครับ
อ๋อไอตัวโรยๆนะ
ใช่ครับ
เลอะเทอะเนาะ
ก็คือมันหยดกวด
ไม่เวลาเหงื่อไหลมาอย่างเงี้ย
ครับ
มาเป็นเส้นสีดำเลยนะน้ำไหลไหลลูกคางเนี่ย
ครับบางทียังไม่ทันออกจากบ้านก็เลอะเสื้อผ้าด้วย
เลอะเสื้อผ้าด้วย
อะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่ไหวแล้วเคยคิดจะทอผมอะไรยังไงไหมคะ
เคยคิดเหมือนกันแต่ว่าก็กลัวกลัวเจ็บอะครับและอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่า
อ๋อใช้เวลาด้วยเนาะ
ราคาค่อนข้างแพง
หลักหมื่นหลักแสนนะพี่เนาะ
ใช่
อ๋อมาจบที่รีไวได้ยังไง
ก็คือรุ่นพี่ครับที่สนิทกันที่ทำงานนะครับเขาก็แนะนำผมมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับก็คือว่าเขาแนะนำเลยว่าเป็นเซตนี้เลย
เซตนี้เลยนะคือยาสระผมขวดเงินแล้วก็ขวดดำ
เซตนี้เลย
ใช่ครับก็คือแนะนำทั้งเซตเลยเราก็
ค่ะ
ดูจากพี่เขาก็เคยมีปัญหาอย่างผมเหมือนกัน
อ่า
ครับค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องผมแต่ว่าณตอนนี้ที่เขาแนะนำผมอะครับว่า
อ่า อ่า
ผมเขาหนาขึ้นเราก็เลยแบบ
อ่า
เขาได้ผล
ลองใช้มั่ง
เราก็น่าจะได้ผลนะ
เออ
ก็เลยลองใช้บ้าง
คือเขาการันตีภายในเห็นผมภายใน4 สัปดาห์เราจะมีภาพตัวอย่างให้คุณผู้ชมลองดู
อ่ะ
พี่โอก่อนหน้านี้ที่บอกผมร่วงผมน้อยเป็นยังไงแล้วหลังใช้ไป4 สัปดาห์เป็นยังไงโชว์ภาพได้เลยค่ะนี่ไง
มา โอ้
ครับ อย่าง1สัปดาห์เนี่ยผมมันก็จะ ร่วงน้อยลง
ค่ะ
ยิ่งสัปดาห์ที่2เนี่ยยิ่งร่วงแบบแทบจะไม่มีร่วงแล้ว
เออ
ครับแล้วพอสัปดาห์ที่3เนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างสระผมเนี่ยเราจะเริ่มเห็นพวกตอผมขึ้นมาแล้วอย่างพวก
อ๋อ
ผมขึ้นใหม่
งอกใหม่
ใช่พวกไรผมตรงนี้จากที่เคยเถิกมันก็จะขึ้นมาแล้วก็พวกกลางกระหม่อมเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็น
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยรอยแสกถ้าไม่มีนะสัปดาห์ที่สี่อ่ะ
ตอผมแล้ว ใช่ครับ
นี่เห็นสัปดาห์หนาอย่างนี้นะสัปดาห์ที่ 4นะปัจจุบันหนากว่าเดิมเยอะมากเดี๋ยว
โอ้ อ่า
ใช่
ให้เปรียบเทียบแบบสดๆตรงนี้เลยนะคะ
มา
ครับผม
ให้ทีมงานขึ้นภาพ before แล้วก็ขออนุญาตพี่โอหัน
ขึ้นภาพ
ครับหัน
หลังนะ
เอาให้มุมนี้เนี่ยพี่นะเอามุม
หลังแล้วครับ
ให้มุมเดียวกันมุมเดียวกัน
นี้เลยนะ
ครับเห็นชัดไหมครับผม
อ๋อ โหโอเคมากพี่
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
แตกต่างอ่ะ
คนละคนเลยอ่ะ
จริง
ใช่ครับ
คือเราไม่ได้เติมวิกแน่นอนมันเติม้ไม่ได้คุณผู้ดูทอผมไหมไม่ได้ทอนะคะคือผมจริงๆขออนุญาตนะคะพี่
โอ
ครับได้เลยครับ
โอขออนุญาตนะคะเนี่ยแล้วผมพี่โอเส้นเล็กจริงๆนะมันร่วง
ใช่
ใช่ครับ
ง่ายเนี่ยไม่มีติดมืออ่ะ
เออเออ
ครับ
ไม่มีแล้วขึ้นมาแบบดกดำขนาดนี้อ่
เออ
ครับ
ะ
สุดยอดครับพี่มา
ดูหนุ่มขึ้นมาเลย
อันนี้แหละ
เห็นหน้าหล่อๆเหมือนเดิมดีกว่าพี่นี่ไงเห็นไหม
ครับ <laughs>